โอ้ มีอะไรเมนูเนี่ย
พริกจ้าพริกหนุ่ม
นะ
พริกหนุ่ม
โอ้พริกหนุ่ม
เอาไปตำน้ำ
ปลูกไว้รวมๆนี่ต้นมันต้นเก่าที่ตัดไปแล้วชั่งน้ำหนัก
เอาไปตำน้ำพริก
นี่พริกหนุ่ม เริ่มเลย
พอมันออก
ปลูกทิ้งๆไว้
พอมันออกก็ต้องเก็บนะไม่งั้นเดี๋ยวต้นมันจะโทรม
เยอะแยะเลย
พริกหนุ่มเอาไปตำน้ำพริกมันจะได้ไม่เผ็ดจนเกินไป
ต้นเดียวเนี่ย จริงครับ ซื้อพันธุ์มาหลายต้นเลย ติดอยู่ต้นเดียว เพราะว่า
ยามทับ
หญ้ามันทับตัดไม่ทัน เห็นไหม เดี๋ยวต้องเอากระป๋องมาใส่นะ เลยไปในต้นทุเรียน
อุ้ยค่ะ
อืม อะไร โอ้นี่ด้านข้างก็อีกต้นหนึ่ง นี่ต้นหนึ่ง หญ้าตัดไม่ทัน เดี๋ยวให้ปูตำป่ะ อืม
แบ่งไปให้ปู่ตำด้วย เพราะว่าปู่บอกว่าพริกขี้หนูที่ปู่ปลูกไว้มันเผ็ดตำน้ำพริกอ่ะ
ปลูกไว้ปลูกไว้เยอะๆ ได้กินหมดแหละ ที่นี่ก็ไม่ต้องซื้อแล้ว
ที่บ้านปู่มันเป็นพริกกะเหรี่ยงมันก็เลยเผ็ด
อืมมันมีต้นอยู่หลังบ้าน
ที่สวนน่ะที่สวนจันทร์เป็นพริกขี้หนูสวนหอมต้นเบิ่มเลย จะต้องไปเก็บซะหน่อย
เนี่ยไม่มีเคมีเนี่ยก็ ตัดหญ้าตัดหญ้ามันก็ห่มดินไว้ตามที่ในหลวงท่านสอน เนี่ยห่มดินก็รดน้ำน้ำก็เป็นน้ำโซลาร์เซลล์เนี่ยตอนนี้แดด
อ่าอันนั้นยังไม่แก่เอาไปก่อน
แดดเนี่ยแต่ตอนนี้หยุดไปแล้วเพราะว่า มันเลยกำหนดเวลารดของมันแล้ว อืมเอาแค่ดินแฉะ ดิน <coughs> ดินแฉะ
อ่ะพอแล้วอันนั้นมันยังไม่แก่
อืม เนี่ยอย่าให้มันอย่าให้มันชื้นอย่าให้มันแฉะ ให้แค่ชื้นชื้นแฉะแฉะแต่บางทีก็คุมไม่ได้เพราะว่า มันหลายจุด ก็ปล่อยมันไป อืม อืม บลวะ
อันนั้นมันยังไม่แก่
นี่ก็ปล่อยไป
ปะ
พริกบางต้นก็ไม่ได้ปลูกอ่ะ เช่นเราทานแล้วมันเหลือแล้วก็ เราก็โยนโยนไปแหละเดี๋ยวมันขึ้นเอง ไม่ต้องพิถีพิถันกับมันมาก อืม
เนี่ย เอาไปผัด ผัดใส่หมูสไลด์นะ ผัดกระเทียมอ่ะไม่ต้องใส่อะไรมากใส่แค่พริกเนี่ยแล้วก็กระเทียม
อืม
ผัดเหมือนน้ำมันหอยอ่ะมันจะอร่อยเพราะพริกเนี่ยมันจะไม่เผ็ดมาก
อืม อ่าไปเดี๋ยวเราไป
ผัดเหมือนคนจีนผัดอ่ะ เคยดูเคยดูไอ้เนี่ยอะไรนะ
เราจะไป อีกสวนหนึ่งต่อ นะ ตอนนี้เซอร์คมนั่งอยู่ในรถแล้ว
เดี๋ยวไปวันนี้เดี๋ยวไปสวนที่จันทบุรี
อืมอ่าไป